ครับก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญนะครับ ไม่ได้ พอดีติด ภารกิจนะครับก็เลยได้มาทักทายพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอานะครับ สักนิดหน่อยนะครับพอดีต้องไปทำภารกิจนะครับภารกิจก็คือเรื่องงานนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมีข้อมูลนะฮะสั้นๆนะครับมาฝากว่า มาดูว่าเหรียญที่ มีความแปลกนะครับก็คือเหรียญ พญาครุฑนะครับเหรียญปีพ.ศ. 2517 นะครับ อันที่จริงแล้วนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ จะเป็นเหรียญที่คลาดเคลื่อนนะครับจากการผลิตเยอะที่สุดนะครับแต่ว่าจะมีความคลาดเคลื่อนที่เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะครับที่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะก็จะเป็นเหรียญที่ มีลักษณะ ปกตินะครับแบบนี้นะครับมีความ ถามว่าผิดปกติไหมเอียงไหมก็มีความ ผิดปกติที่ถือว่าเอียงนิดหน่อยนะครับเอียงนิดหน่อยแต่ยังไม่มีราคานะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2517 นะครับ เอาเป็นว่าแทบทุกเหรียญนะครับที่มีการผลิตแล้วมี ความ คลาดเคลื่อนนะครับของเหรียญนะครับ ที่มีการเล่นกันนะครับก็คือเหรียญพระเศียรตรงนั่นเองนะครับ พระเศียรตรงและก็พระเศียรขวางนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่ ปกตินะครับแบบนี้เป็นเหรียญปกตินะครับถึงแม้ว่าจะมีความเอียงนิดๆนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้จะมีความเอียงนะครับ สำหรับข้อมูลสั้นๆนะครับว่าใครว่าเหรียญ พญาครุฑปี17มีราคาสูงนะครับถ้าเป็นเหรียญ พระเศียรเขาเรียกพระเศียรเอียงนะครับหรือว่าครุฑเอียงนั่นเองนะครับยังไม่มีราคานะครับเหรียญแบบนี้นะครับถ้ามีราคาก็จะเป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่า พระเศียรขวางหรือว่าถ้าอีกด้านหนึ่งนะครับถ้า เกิดว่าเจอนะครับพญาครุฑแบบนี้นะครับ ถ้าหันกลับมานะครับเป็นพระเศียร ตรงแบบนี้แล้วก็หันกลับนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเป็น ครุฑเอียงนั่นเองนะครับครุฑ ครับ ครุฑขวางนะครับ และก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นพระเศียรตรงก็คือพญาครุฑนะครับจะอยู่ตรงนะครับ ตรงกับพระเศียรนะครับ หมุนมาพระเศียรตรงนี้นะครับจะขึ้นอยู่ด้านบนนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคานะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องระวังนะครับจะมีการ ปลอมแปลงขึ้นมานะครับก็คือการ ผ่านะครับผ่าครึ่งนะครับผ่าครึ่ง ให้เป็นสองซีกนะครับของเหรียญพญาครุฑนะครับต้องสังเกตดีๆนะครับต้องใช้กล้องนะครับ ในการส่องนะครับว่าจะมี จุดตำหนินะครับก็คือรอยผ่านั่นเองนะครับ มันมีบางคลิปนะครับที่มีคลิปหนึ่งนะครับเหมือนจะมีคลิปหนึ่งที่ผมได้ลงไว้นะครับว่ามีการผ่าขึ้นมาจริงๆนะครับ และโดนหลอกกันจริงๆเห็นๆนะครับเพื่อนๆต้องระวังนะครับที่ สะสมนะครับเหรียญ พญาครุฑนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็มีข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับได้ระมัดระวังในการซื้อขายเหรียญนะครับว่าเหรียญที่มีความแปลกพระเศียรตรงพระเศียรขวางนะครับหรือว่า มีหัวสองข้างนะครับแล้วก็มีก้อยสองข้างนะครับ เป็นเหรียญที่ทำขึ้นมาได้จริงนะครับ ก็ฝากไว้นะครับคนสองเหรียญก็ขอฝาก ระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายเหรียญนะครับแต่อาจคำพูดของผมอาจจะกระทบกระเทือนนะครับกับหลายๆคนที่มีนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับ พบจริงนะครับว่ามีการปลอมแปลงขึ้นมานะครับก็คือ นะครับผ่าเหรียญนะครับแล้วนำเหรียญมาประนะครับ โอเคครับสำหรับข้อมูลสั้นๆนะครับทางช่องก็มีมาฝากเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ